ช่วงโควิดนะคะ อยู่ติดกับบ้านไม่ได้ไปไหนก็เลยปลูกผักไว้กินไว้ขาย มีผักเยอะแยะ ที่เก็บแล้วก็ยัง ต้นกายมั่งแล้วก็ยัง ตอนนี้กำลังลงไหมนะคะ ผักบุ้งมั่งผักโอละปามั่ง ผักบุ้งกำลังออกกันหน้าใต้ทิมอนุผักกาดใกล้เขมดใต้ทิมก็ใกล้เขมดเลย แต่นี่มีบัว ไม่แตกตกแต่งดีที่ แต่นี่ลงกระจายนะคะ กระจายก้าวกระจายเรื่องกระจายก้าวนี่ค่ะ ลงมา ป้องกันหน่อยก่อน ไม่ออกที่นะคะไม่ลืมออกพอลืมแตกโน่นน้อยๆนะคะ อันนี้อยู่กับบ้าน ออกไปไหนไม่ได้ ต้อง ปลูกผักไว้กินเองที่บ้านเลือกก็ได้ขาย อันนี้ผักบุ้งลืมแรง กำลังออกมีต้นเก้ เก้นะคะเก้ข้าว เก้แดง อันนู้นก็เก้ นะคะ แต่นี้ไม่มีกลับมาไม่เก้